เรื่องเล่าเช้านี้ครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคร
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ับ
เมื่อกี้ไปทำอะไรฮะ
เป็นเกียรติมาก
planking
<laughs> ก็ตื่นเช้ามาไงสนใจข่าวบันเทิง
ฮะ ฮะเคยทำได้จริงๆไหม
ฮะยังไม่เคยเลย
อ๋อไม่เคยทำ
เพิ่งมาลองทำเมื่อกี้เนี่ย
ตกเทรนด์พี่หนุ่ย
นะ
เพราะว่าเห็นในข่าวเมื่อเช้า
เออ
ค่ะ
น้องอ้ำ โอ้โหทำจนขึ้นหน้าหนึ่งเนี่ย <laughs> ก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นข่าวใหญ่ในประเทศของเราอะเนี่ย
แต่ว่า
planking เนี่ย
อยากทำอะไรแปลกๆวะ
ฮะ
ไม่มีใครเคยทำมาก่อน
อยากลองมาก
planking มันโต๊ะข่าว
โอ้โหนี่ความฝันเลยนะเนี่ยเพราะว่า
เอ้ย
planking เนี่ยจริงๆแล้วเรียกว่าทำเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็นอนคว่ำหน้าใช่ไหมแต่
เออ
อ่า
ว่าเขาจะเฉือนกันที่สถานที่
อ่า
บางคนก็ไปที่ระเบียงที่เป็นข่าวว่าตกมาตายบาง
อืม
ฮะ
คนไปที่แป้นบาสที่
เออ อ่า
อืม
สนามกีฬา
อ่า
แล้วผมว่าที่ที่ยากที่สุดในประเทศไทยนะ ไอ้โต๊ะตัวนี้แหละ
เออโต๊ะสรยุทธ์นี่แหละ
ขอเลยแล้วกัน
เอาจริงเหรอ
แล้วท่านผู้ชมทางบ้านถ่ายเก็บไว้เลยนะครับ
เอาขึ้นมา
ดูสิ
เอาจริงเหรอ
จะได้ขึ้นไทยรัฐกับเขาเปล่าเนี่ย
เออ
เออ
เอา
โอ้โหอุดม planking บนโต๊ะ โอ้โห
เอาแข็ง เอาแข็งแข็งนะแข็ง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 
สุดยอด แข็งๆนะครับ
เออแข็งแข็ง
แข็งส่วนไหนครับ
แบบตายมา3 ชั่วโมงอ่ะ
ตายสามชั่วโมง
<laughs> อุ๊ยอุ๊ยสวยสวย
สวยไหมสวยไหม
ก้มลงไว้แข็ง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 
ท่า
เอออย่างนี้
เฮ้ย
พี่ยุทธพี่ก็อ่านข่าวไปโดยมีผมเนี่ย
มือเออแข็ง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 
เอาผมกองไว้อย่างเงี้ยแหละตัวหนึ่ง
เอา
อ่านไปเลยครับ
เนี่ยวันนี้มามันอยู่แค่นี้แหละ
เอาคุณผู้ชมรีบถ่ายเร็ว
เอา
โอ้ถ่ายยังครับถ่ายยังครับถ่ายยังหนึ่งสองสาม
มาอ่านข่าวมาอ่านข่าว มาอ่านข่าว
โอ้โห
เอา อ่านอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
นอนอ่านอย่างนี้
กลับมา
ๆอ่ะ
โอ้วันนี้ข่าวบันเทิงมีหลายข่าวเลยนะครับ
เออ
อืม
เอาคืนของผมคืนมา
นี่ค่ะ